สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านพร้อมที่ดินบรรยากาศดีมากๆเลย เป็นบ้านเดี่ยวครับ พร้อมอยู่บนพื้นที่เกือบไร่ครับ 399 ตารางวา ขาดอีก 1 วาได้ 1 ไร่ มีบ้านเลขที่พร้อมครับ น้ำไฟพร้อม ตัวบ้านมี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำพร้อมกับโรงจอดรถ มีพื้นที่กว้างขวางนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง หลังนี้แถมมอไซค์ให้ด้วยครับ ถือบ้านแถมมอไซค์ให้ด้วย ตกแต่งอย่างดีครับ ภายในสวย 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำครับ ใช้วัสดุอย่างดี ทำเลดี เดินทางสะดวก ห่างจากถนนมิตรภาพแค่ 6 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ใกล้โลตัส พลประมาณ 11 กิโลเท่านั้นครับ ห่างจากท็อปพลาซ่าพลแค่ประมาณ 11 กิโลเช่นกัน แปลงนี้อยู่อำเภอพลครับ จังหวัดขอนแก่น เจ้าของขายเอง บ้านสวยทำเลดี ใกล้ห้าง ใกล้ร้านค้า พื้นที่ก็กว้างขวางครับ เงียบสงบ เหมาะกับการอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจ และยังแถมมอไซค์ให้อีกด้วยครับ เอกสารสิทธิ์ก็เป็นโฉนดถูกต้องครบถ้วน ตัวบ้านปลูกใช้วัสดุอย่างดีครับ เจ้าของตั้งใจปลูกอยู่เอง ใช้วัสดุอย่างดีเลย สวยครบคุ้มครับ ในราคาเพียง 1,600,000 บาทเท่านั้นครับ ค่าภาษีค่าโอนต่างๆก็คนละครึ่งกับผู้ขายนะครับ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปได้เลย นัดดูที่ดูบ้านสอบถามข้อมูลก็ติดต่อเข้าไปได้ครับ แถมมอไซค์ใหม่ๆให้1คันเอาไปใช้ขี่จ่ายตลาดกันได้ครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย สวัสดีครับ